เจ๊แล้วเหรอ
ว่าตั้งอยู่21 ปี
จะได้เข้าเหรออยู่20 ปีไหม
คนหนาวเนาะ
ทัน
มาแล้วไม่ได้เอาเสื้อนะคลุมมาเดี๋ยวหนาว เริ่มเย็น
ฉัน67 68
น่าจะ6 โมงเลยพี่ ให้ไปเห็นแบบตะวันขึ้นอะไร
ยุง วันนี้ทางเดินขึ้นสกายวอล์กจ้า ไหวไหมข้างหลังอ่ะ ไหวหรือเปล่า
ไปแล้วใจไม่ทันแล้วนะแม่ออก
สู้จ้า อ้าวสกายวอล์กวัดถ้ำผาเงาจ้าวันนี้ จ้า สวยงามจ้า บายบาย